สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยคและกลุ่มคำนะครับ มาดูกันเลยครับ หนึ่ง What did he ask for you? What did he ask for you? เขาขอคุยอะไรกับคุณ หรือเขาขออะไรคุณนะครับคำว่า ask for แปลว่าขอคุยกับ What did he ask for you? นะครับ สอง Look, I can ask around them to help us. Look, I can ask around them to help us. ผมถามพวกเขาว่าให้มาช่วยพวกเราคำว่า ask around หมายถึงการถามหลายๆคนด้วยคำถามเดียวกันนะครับ ในที่นี้คือถามหลายๆคนแล้วเขาก็ยินดีมาช่วยเรานะครับ Look, I can ask around them to help us. ก็ให้จำข้อที่หนึ่งก็คือ ask for นะครับ ข้อที่สองก็คือ ask around เราก็เอาไปแต่งกับประโยคอื่นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความจำเพิ่มเข้ามา ต่อมาครับ สาม I can ask out her to come with me. I can ask out her to come with me. ผมสามารถขอให้เธอไปกับผมได้นะนะครับ I can ask out. Ask out หมายถึงชวนนะครับ ชวนใครบางคนให้ไปเดทกับเรา ต่อมาข้อสี่ครับ While we were talking, my sister broke in saying it's not true. While we were talking, my sister broke in ก็คือ broke in saying it's not true หมายความว่าในขณะที่เราคุยกันอยู่นะครับ น้องสาวของฉันก็ขัดจังหวะ broke in ก็คือขัดจังหวะนะครับ แล้วพูดขึ้นมาว่ามันไม่จริง it's not true ประโยคนี้ก็จะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ While we were talking, my sister broke in saying it's not true. ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ เจ้าน้องสาวตัวแสบนะครับ ก็ขัดจังหวะขึ้นมาว่ามันไม่จริงที่เราพูดเนี่ยมันไม่จริง ส่วนข้อที่สามนะครับ ask out แปลว่าชวนนะครับ ask out her ก็คือชวนเธอ ต่อมาครับข้อ ห้า Money and I broke up last month. Money and I broke up last month ก็คือมานีกับผมเนี่ยเลิกกันแล้วเมื่อเดือนที่แล้วมานี้คือเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า broke up นะครับ ซึ่งถ้าเป็น present ก็เป็น break up นะครับ อันนี้ก็ผันไปตาม tense นะครับ broke up last month ข้อ หก ครับ I'll call on my uncle at the ปากน้ำ hospital นะครับ I'll call on my uncle at the ปากน้ำ hospital ผมจะไปเยี่ยมลุงของผมนะครับ ที่โรงพยาบาลปากน้ำ call on นะครับ call on แปลว่าไปเยี่ยมนะครับ เราไปเยี่ยมใครเราก็ใช้คำว่า call on นะครับ I'll call on ใครก็ว่าไปนะครับ ส่วนข้อ ห้า นี่ก็ broke หรือ break up นะครับ ถ้าเป็น present break up แปลว่าเลิกกัน ในกรณีนี้ก็คือเราคบกันมาแล้วก็มาเลิกกัน ข้อ เจ็ด นะครับ ran out of bottled water, so I need to buy some. We ran out of bottled water นะครับ so I need to buy some หมายความว่าเราใช้น้ำดื่มที่เป็นขวดเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ งั้นเราก็ต้องไปซื้อมา so I need ก็คือผมนี่แหละต้องไปซื้อมานะครับคำว่า ran out of หมายถึงใช้หมดไปแล้วนะครับ ข้อ แปด ครับ What a small world, I meet you again. What a small world, I meet you again. คำว่า small world ในที่นี้หมายถึงโลกกลมนะครับ แต่ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าโลกเล็ก What a small world, I meet you again นะครับ โลกกลมจัง ผมเจอคุณอีกแล้ว ถ้าเราไปต่างประเทศ แล้วมีชาวต่างชาติพูดกับเราก็ให้เข้าใจว่าเป็นความหมายว่าโลกกลมนะครับ ไม่ใช่โลกเล็ก <laughs> ข้อ เก้า ครับ What's eating you? What's eating you นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรกวนใจคุณอยู่ What's นะครับ หรือ what is what is eating you คืออะไรกินคุณอยู่ หมายความว่าอะไรกวนคุณอยู่นั่นเองนะครับ ข้อ สิบ Should we go ahead and grab a bite? Should we go ahead and grab a bite? หมายถึงเราไปหาอะไรกินกันไหมนะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นไทยก็ต้องบอกว่าเราไปหาอะไรกระแทกปากกันไหม <laughs> นะครับ ก็เป็นทำนองนี้คำว่า grab a bite ก็คือไปหาอะไรกินกันนั่นเองนะครับ Should we go ahead and grab a bite? ส่วนข้อที่ เก้า นะครับ ก็อย่าไปคิดว่า เขาถามว่าคุณจะกินอะไรไหมนะครับ What's eating you? ต่อมาครับ สิบเอ็ด Don't stress. Don't stress แปลว่าอย่ากังวลนะครับ ก็มีความหมายเหมือนกับ don't worry นะครับ ข้อ สิบสอง It's not a big deal. It's not a big deal นะครับ A big deal หมายความว่าใหญ่หรือมาก It's not a big deal ก็คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ It's not มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก็เป็นประโยคสั้นๆนะครับ สมมุติว่ามีคนมาถามว่า What's wrong with you? What's wrong with you? มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เราก็บอกว่า It's not a big deal. Don't stress นะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก อย่าไปกังวลมันเลยนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้ใช้ได้ คือการพูดเนี่ย เราก็ต้องพูดให้มันได้หลากหลายนะครับ บางทีประโยคความหมายเหมือนกัน ต่อมาครับข้อ สิบสาม I'm on my way. I'm on my way อันนี้เราก็จะได้ยินในหนังบ่อยนะครับ I'm on my way แปลว่าผมหรือฉันกำลังไปนะครับ คือถ้ามีเจ้านายหรือเพื่อนโทรมา Where are you? Where are you now? นะครับ เราก็บอกว่า I'm on my way ผมกำลังไปก็คือไปหาคุณนั่นแหละนะครับ ส่วนข้อ สิบสี่ นะครับ Let us know. Let us know if you need anything นะครับ Let us know if you need anything แปลว่าบอกเราได้นะครับ หากคุณต้องการอะไรนะครับ Let us know ก็หมายถึงบอกพวกเรา Let us us ก็คือพวกเรา know if you need anything นะครับ ถ้าคุณต้องการสิ่งใดก็ให้บอกเราประมาณนี้นะครับ อย่าไปเกรงใจหรือไปอย่าไปเก็บ อย่าไปอะไรจะมีอะไรบอกเลยนะครับ ข้อ สิบห้า นะครับ never better never better ถ้าอเมริกันก็จะบอก never better never better นะครับ ไม่เคยดีเท่านี้มาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีตอบถ้าเจอกันแล้วมีคนถามเราว่า how are you how are you นะครับ เราก็จะตอบว่า never better นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันแปลว่า ไม่เคยดีเท่านี้มาก่อนตั้งแต่เกิดมา ก็เป็นคำพูดจะเข้าทำนองกวนๆก็ได้นะครับ หรือเป็นการตอบแบบเล่นๆสนุกๆว่าเออตอนนี้ฉันรู้สึกดีมาก คือคือไม่เคยดีแบบนี้มาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ สิบหก ครับ I like to travel far and wide in Europe หรือ I like to travel far and wide in Europe นะครับ ผมอยากไปเที่ยว คือไปหลาย ๆ ที่ในในยุโรปเนี่ย ยุโรปมันมีหลายประเทศ ซึ่งมันกว้างนะครับ เป็นโลกกว้างอะไรประมาณนั้นนะครับคำว่า far and wide ก็คือไปในที่โลกกว้างนะครับ I like to travel far and wide in Europe หรือ in America นะครับ หรือ in Australia อะไรก็ว่าไป ข้อ สิบเจ็ด นะครับ He's a person with extraordinary ideas. He's a person with extraordinary ideas แปลว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดไม่ธรรมดาคำว่า extraordinary นะครับ แปลว่าไม่ธรรมดาหรือเกินธรรมดาก็ได้นะครับ ก็เป็นบุคคลที่หายากที่มีความคิดไม่ธรรมดานะครับ มาข้อ สิบแปด นะครับ You have to think ahead. You have to think ahead แปลว่า คุณต้องคิดถึงอนาคตก็คือ you have to think about your future นะครับ คือคุณต้องคิดถึงอนาคตของคุณว่า คุณจะทำอะไร จะวางแผนชีวิตยังไง อันนี้นะครับ คือ think ahead คือคิดถึงอนาคตไว้ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่ think ahead ก็ไม่ดีนะครับ คืออยู่ไปวันๆ อย่างนั้นเขาเรียกว่าชีวิตเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจกัน คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ